สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเรา Offline Channel นะครับ Channel ที่จะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินนะครับ หรือก็แนะนำแนวทางทางด้านการกู้ยืมเงินอย่างที่หลายๆ คนชื่นชอบอยู่แล้ว และในคลิปนี้เองนะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของเรื่อง การกู้ยืมเงินจากแอปพลิเคชัน รับรองว่าหลายคนต้องสนใจกันอย่างแน่นอนครับ แต่จะเป็นชื่อเสียงเรียงนามใด ตรงนี้ต้องมาติดตามกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแนะนำแอปพลิเคชันสินเชื่อหนึ่งแล้วกัน ที่เขาว่ากันว่าเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ที่มีคนสนใจเยอะมากๆ ก็เป็นแอปที่ถูกกฎหมายแน่นอนครับ ตรงนี้ก็ไร้กังวลกันได้เลยในเรื่องที่จะเสี่ยงอันตรายเกี่ยวกับมิจฉาชีพนะครับ เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งสามารถที่จะหาดาวน์โหลดกันได้จาก Google Play หรือว่า iOS นะครับได้ทั้ง 2 ระบบเลย อันนี้ก็ไปดาวน์โหลดกันมาก่อนได้เลยนะครับ เรียกว่าทุกอย่างนั้นก็จะจบในขั้นตอนเดียวภายในแอปเดียวเลย และที่สำคัญนะครับที่หลายคนก็ชื่นชอบกันมากๆ นั่นก็คือเขาไม่ต้องใช้คนค้ำประกันครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ความรวดเร็วในการอนุมัติเนี่ย เห็นบอกว่าไม่เกิน 15 นาทีเนี่ยก็จะรู้ผลกันแล้ว อันนี้เป็นคำบอกเล่าของแต่ละคนนะครับ แอปนี้นะครับจะให้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็จะได้รับกันเป็นเงินก้อน เพียงแต่ว่าผู้ที่สนใจนะครับจะต้องเป็นพนักงานประจำหรือว่ามีอาชีพที่รับรายได้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะดีที่สุดเลย แล้วก็จะต้องมีรายได้ต่อเดือนเนี่ยตั้งแต่ 12,000 บาทขึ้นไปนะครับ แนะนำกันไว้ก่อนนะครับ หากไม่มีความจำเป็นหรือว่าเดือดร้อนจริงๆเนี่ยก็อย่าไปกู้ยืมเงินกันเลยนะครับ แต่ถ้ามันมีความจำเป็น อยากจะดูเราเนี่ยเป็นแนวทางนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณเป็นของตัวเองนะครับ ค่อยๆคิดและตัดสินใจให้ดีครับ ไม่ต้องรีบตัดสินใจอะไรขนาดนั้นนะครับ ค่อยๆคิดดูให้ดีว่าสินเชื่อไหนดีเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยเกิดเราสมัครขึ้นมาเนี่ยเกิดปัญหาตามมาทีหลังเนี่ยนะครับ อันนี้จะยุ่งไปหมดเลย การเงินของเราที่สะดุดอยู่แล้วก็จะแย่ลงไปอีกครับ กับสินเชื่อส่วนบุคคลตัวนี้นะครับที่เป็นรูปแบบแอปพลิเคชัน เขาก็มาจากบริษัทสยามดิจิตอลจำกัดครับ ซึ่งก็จะอยู่ในเครือของมาจิกรุ๊ปประเทศไทยจำกัดเหมือนกัน สินเชื่อตัวนี้นะครับเขาก็มีชื่อว่าสยาม DL ครับ ซึ่งทุกคนที่สนใจนะครับสามารถที่จะหาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสยาม DL ตัวนี้นะครับได้จาก Google Play แล้วก็ iOS นะครับมีให้ทั้ง 2 ระบบ อย่างที่เราได้บอกกันมาตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ ในส่วนของการกู้ยืมเงินนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า แต่ละที่นั้นเขาก็จะให้ไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในวงเงินที่ใครที่มีเงินเดือนที่ไม่ถึง 30,000 บาทเนี่ยเขาก็จะให้ได้เต็มที่อยู่ที่ 1.5 เท่าเท่านั้นครับ เท่าที่รู้มานะครับและก็จากประสบการณ์ตรงของผมเอง ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าผมเองนั้นก็เป็นพนักงานประจำคนหนึ่งครับไม่ได้ร่ำรวยอะไร มีเรื่องราวเหล่านี้ก็ชอบเหมือนกันครับและอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รับรู้เหมือนกันครับ ในส่วนของดอกเบี้ยนะครับเขาก็ได้มีการจำกัดอัตราดอกเบี้ยมานะครับอยู่ไม่เกิน 25% ต่อปีซึ่งก็อยู่ตามกฎเกณฑ์ของกฎหมายบ้านเราอยู่แล้วเป็นแบบลดต้นลดดอกด้วยนะครับแล้วก็ให้ระยะเวลาในการชำระคืนเนี่ยเริ่มที่3เดือนถึง30เดือนด้วยกัน ซึ่งก็จะเหมาะกับผู้ที่มีอายุ20ปีถึง60ปีนะครับเป็นผู้มีรายได้ประจำอายุงานของผู้ที่ทำงานมาแล้วอย่างน้อย6เดือนนะครับ ในส่วนของเอกสารสำคัญนะครับที่เขาใช้เลยเนี่ยก็คือบัตรประชาชนซึ่งทุกคนนั้นก็ต้องมีกันอยู่แล้วเอกสารสำคัญเกี่ยวกับทางด้านการเงินของเรานะครับก็จะเป็นสลิปเงินเดือนล่าสุดของเรานั่นเอง ตามด้วยรายการเดินบัญชีย้อนหลังนะครับอย่างน้อย1เดือนในการสมัครแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับทำได้ไม่ยาก เพียงแต่ว่าเขาจะให้เรายืนยันตัวตนผ่านทางแอปของเขาด้วยนะครับอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยกับทางบริษัทของเขาเองแล้วก็ความปลอดภัยของลูกค้าของเขาเองด้วยครับ ก็จะมีการให้สแกนบัตรประชาชนสแกนใบหน้าของตัวเองคู่กัน ซึ่งหลายๆที่เขาก็ทำแบบนี้กันหมดแล้วนะครับในยุคปัจจุบันเรื่องของการกรอกข้อมูลนะครับเราก็แนะนำนะครับว่าควรจะกรอกข้อมูลตามความเป็นจริงให้ครบถ้วนที่สุดนะครับเพื่อการพิจารณาของเขาจะได้ง่ายขึ้นแล้วก็โอกาสในการได้รับการอนุมัติเนี่ยก็จะง่ายขึ้นและตัววงเงินเองก็จะเหมาะกับตัวเราด้วยครับ และก็เมื่อได้รับการอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอความกรุณานะครับ คืนเขาให้ตรงเวลาด้วยนะครับเพื่อจะสร้างเครดิตให้กับตัวเองจะไม่มีปัญหาให้กับตัวเองทางด้านการเงินอีกต่อไปกู้มาเท่าไหร่นะครับก็ทยอยใช้เขาคืนตามกฎเกณฑ์ของเขาเมื่อเครดิตของเราดีขึ้นนะครับต่อไปจะไปกู้ยืมที่ไหนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเลยครับ อีกอย่างนะครับถ้าเราส่งเขาไม่ตรงเวลาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของค่าติดตามค่านู่นนี่นั่นโอ้จิปาถะอะไรไปหมดนะครับยุ่งไปหมดเลย ซึ่งก็บอกกันตามตรงนะครับว่าหลายคน ที่กู้เงินนะครับส่วนใหญ่ก็จะยุ่งยุ่งกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเงินจริงไหมครับยังไงแล้วก็ควรจะคิดคำนวณให้ดีนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายของเราเองก่อนถ้าดูว่ามันขาดเหลือนิดหน่อยนะครับต้องการจะกู้เงินอย่างแอปพลิเคชันตัวนี้ที่เราได้แนะนำเป็นแนวทางไปนะครับก็แนะนำเลยครับในวงเงินที่น้อยๆเนี่ยรับรองว่าช่วยเราได้อย่างแน่นอน แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเช็คตัวเองด้วยนะครับ อย่าให้พลาดจนเกิดปัญหาทางด้านการเงินพอกขึ้นเรื่อยๆนะครับคราวนี้นะครับครอบครัวเราตัวเราจะลำบากขึ้นอย่างแน่นอนครับส่วนคนที่ต้องการเงินแล้วอยากจะได้เงินกับแอปตัวนี้ก็ลองเข้าไปสมัครกันดูได้ครับมันไม่ยากอย่างที่คิดเลยตามขั้นตอนจบทุกอย่างในแอปตัวนี้เลยครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้นะครับดีมีประโยชน์นะครับกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ ให้ตัวเอง เป็นช่องทางให้ตัวเองนั้นนะครับ ได้เลือกทดลองที่จะไปสมัครกับที่ใดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Offline Channel ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ